เขามาก ดูใจเรารักษาใจเรา มันเป็นบาปมันเป็นบุญอารมณ์บาปอารมณ์บุญ ดูใจเห็นใจ ดูใจของเราเนี่ย ความคิดที่มันเป็นบุญความคิดที่มันเป็นบาป ความรู้สึก ถ้าตามไปแล้ว มันเป็นบุญมันก็ความสุขเกิดขึ้น ถ้าตามไปแล้วเป็นบาปความทุกข์มันเกิดขึ้น ถ้าไม่ตาม มันก็เป็นอัพยากตา อัพยากฤตธรรมความเป็นกลาง ดูให้เห็นความเป็นกลาง สังเกตดูว่าบาปมันก็ออกมาจากใจนี้บุญมันออกมาจากใจนี้ แล้วในตัวจิตใจมันเป็นอะไร พูดง่ายๆว่าทุกความรู้สึก สติกำกับอยู่กับจิต เห็นอากัปกิริยาอาการของจิต กิริยาของจิตอาการของจิต มันจะแสดงอะไรต่างๆขึ้นมา อย่าปล่อยมัน อย่าปล่อยปละละเลยมัน สังเกตเรียนรู้กิริยาอาการของมัน จนทั้งมีความเข้าใจว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้ว อารมณ์ดีอารมณ์เสีย อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ ดีใจเสียใจมันเกิดขึ้นมาจากจิตใจนะ ตัวจิตตัวใจตัวเดียวนะ เป็นตัวสังขาร หลงมากก็ทุกข์มาก หลงน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่หลงยึดเลยก็ไม่ทุกข์เลย ใช้คำถามว่าทำอย่างไรเราถึงจะไม่ยึดถือว่าจิตใจนี้เป็นเรา ก็ต้องตอบว่า ก็เห็นว่าจิตใจนี้เป็นตัวสังขาร อารมณ์ความรู้สึกความคิดต่างๆของจิตใจนี้ มันเกิดมันดับอยู่ตลอดเวลา ความคิด อยู่ในสภาพแห่งความไม่เที่ยง ทั้งภายนอกและภายใน เราสังเกตดูจิตใจของเรานะ <coughs> อะไรมันปรากฏขึ้นให้สังเกตปั๊ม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  นี่คือว่ารักษาจิตก็คือดูจิต ดูจนทั้งว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนี้ ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของตน ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา เป็นสักแต่ว่าไป ถ้าว่าหลงมากก็ทุกข์มาก หลงน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่หลงไม่ทุกข์เลย สังเกตถึงทั้งว่า จิตใจนี่มันสร้างได้ทั้งดีทั้งร้าย ดีมันก็สร้างได้ร้ายมันก็สร้างได้ มันสร้างสังขาร ฟังแต่ว่าปุญญาวิสังขารความเป็นบุญออกมาจากจิตอปุญญาวิสังขารความเป็นบาปออกมาจากจิต แล้วจิตตอนนั้นเป็นใคร ถ้ายึดถือมันแล้วมันก็พาบุญพาบาปพาดีพาชั่ว ก็สังเกตดูว่า เมื่อตามอารมณ์ใดต้องเป็นอารมณ์นั้น รู้เท่าทันไม่ตามอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นความรู้สึกต่างที่เกิดขึ้น มันก็ดับลงไป เรียกว่าการภาวนาสังเกตดู สังเกตดู ไม่ว่าภายนอกจะทำกิจกรรมอะไรยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิด สติกำกับกับใจนั้นนะ ทำไมจึงต้องกำกับ เพราะต้องการที่จะสังเกตดู ว่าพฤติของจิต จิตมันมีความประพฤติอย่างไร มันแสดงอาการต่างๆแล้วยังไงออกมา <coughs> สังเกตเห็นแล้วก็ว่าอ๋อนี่ แต่ละอย่างแต่อย่างออกมาจากจิตใจในความคิดความรู้สึกความนึก สุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง มันมีอยู่ในจิตใจเนี่ย ถ้าไม่ยึดถือจิตว่าเป็นเราเสียแล้วนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโมฆะไป ไม่เป็นวิบากของจิต เรียกว่ารักษาใจ รักษาใจดูจิตดูใจรักษาจิตรักษาใจของตัว ให้ได้ในทุกๆขณะ อธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานาสาสนังการทำความเพียรทุกขณะจิตทุกขณะจิต นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทำความเพียรทุกขณะจิต คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทำความเพียรดูจิตดูใจนี่นะดูจนได้เห็นว่า จิตใจก็เป็นจิตใจไปอย่างนั้นเองไม่ใช่จิตใจของเรา ไม่สมควรยึดมั่นไม่สมควรสำคัญหมายไม่สมควรดำริว่าอุปทานว่า พอเห็นต้นเหตุแล้วว่าตัวจิตตัวใจนี้เป็นตัวกำกรอก วางทิ้งทั้งจิตทั้งใจตัวนี้แล้วนี่ จิตก็เข้าถึงความเป็นอัมพยากฤตธรรม อัมพยากฤตธรรมก็คือพระนิพพานนะผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวง เอารับพรไป